อุปมาด้วยแก่นไม้ ซึ่งตถาคตแสดง ตั้งแต่เริ่มต้น ก็คือกุลบุตรทั้งหลาย หรือว่าบางคนในโลกนี้ ตอนออกบวชนั้นบวชด้วยศรัทธา คือความเชื่อความเลื่อมใส ใน พระรัตนตรัย หรือใน คำสอนของพระตถาคต จุดประสงค์การบวชนะเพราะว่า เห็นว่าเป็นผู้ที่ถูกชาติคือความเกิด ชราคือความแก่มรณะคือความตาย โศกะความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญทุกข์คือความทุกข์กายโทมนัส ความทุกข์ใจแล้วก็อุปายาสคือความคับแค้นใจครอบงำ ตกอยู่ภายใต้ทุกข์เหล่านี้ แล้วก็ต้องการที่จะ ทำที่สุด แห่งทุกข์หรือว่าต้องการที่จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จึง ออกบวชด้วยศรัทธาและก็ด้วยความมุ่งมั่น เมื่อออกบวชด้วยศรัทธาหรือความมุ่งมั่น ผลปรากฏว่าลาภสักการะ และก็ความสรรเสริญทั้งหลายเกิดขึ้น เป็นโลกธรรมนะ ที่แสดงไว้ในโลกธรรม8ก็คือ ธรรมที่ครอบงำสัตว์โลก เรียกโลกธรรม หรือสัตว์โลกต้องเป็นไปตามธรรมนี้ ก็คือ ลาภ ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญแล้วก็ถูกนินทา มีสุขแล้วก็มีทุกข์ เป็นสองฝั่ง ฝั่งที่น่าใคร่น่าปรารถนากับฝั่งที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนา เมื่อเกิดขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้ว ที่จะไปหลงมัวเมา แล้วก็ไป ยกตนข่มผู้อื่นก็จะเป็นส่วนที่น่าใคร่น่าปรารถนา ในฝ่ายที่เป็นลาภยศสรรเสริญแล้วก็สุข เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือภิกษุรูปอื่น ก็จะมองเห็นว่าตนเองมีลาภสักการะแล้วก็สรรเสริญที่มากกว่า ภิกษุอื่นนอกนี้ไม่มีชื่อเสียงหรือว่ามีศักดิ์น้อย เมื่อยกตนข่มคนอื่นแล้วก็คิดว่าตัวเอง เลิศกว่า อันนี้เข้าในมานะ มานะที่แปลว่าความถือตัวถือตน ความสำคัญตน9ประการ อยู่ใน สังโยชน์ ข้อที่8ที่ต้องอาศัยอรหัตตมรรคจึงจะตัดรากถอนโคนได้ แล้วยิ่งมา มีความสำคัญตนในเรื่องของลาภสักการะชื่อเสียงต่างๆยิ่งมัวเมา อันนี้ตถาคตตรัสเอาไว้เลย ว่าตามตถาคต มัวเมาลืมตัวประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ต้นเรื่องนั้น ตถาคตปรารภพระเทวทัต ก็คือ พระเทวทัตนั้นมัวเมา ใน ลาภสักการะสรรเสริญ ไปคบหากับพระเจ้าชาติศัตรู ก็เป็นธรรมชาติ เมื่อมี โยมอุปถากเป็นถึง พระราชาที่ปกครองแคว้นมคธ ย่อมต้องรู้สึกมีมานะทิฏฐิมากขึ้น ข่ม อันนี้ไม่ได้ธรรมดานะไม่ได้ข่มแค่ภิกษุอันนี้ไปถึงขนาดว่าไปสำคัญตน คิดว่าเหนือกับพระพุทธเจ้านะเหนือกว่าพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำอันนี้ไม่ธรรมดา ถ้าคิดอย่างนี้ มีมานะอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอด ถ้าคิดว่าเหนือกว่าพระพุทธเจ้าเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็ อันนี้ไม่รอด ยังไงก็จบเฮอยู่แล้วไปไม่รอด เหนือกว่าพระศาสดายังไงก็ไปไม่รอดแล้วล่ะ ตถาคตจึงอุปมาเหมือนบุคคลผู้ต้องการแก่นไม้บุรุษผู้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้ การออกบวชด้วยศรัทธาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยต้องการหาแก่นไม้ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติในเบื้องต้น ก็ต้องการหาแก่นไม้ แต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไป ลาภสักการะสรรเสริญเกิดขึ้นก็ ยินดี ปลื้มใจดีใจรู้สึกสมหวัง ก็คิดว่านี้คือแก่นแล้ว เพราะเขาไม่รู้จักแก่นที่แท้จริง ก็เลยเอากิ่งแล้วก็ใบหอบไป คนที่มีตาดีแล้วก็คนที่มีความรู้เขาเห็นเขาก็รู้ว่าบุรุษนี้ไม่รู้จักแก่น ไม่รู้จักกระพี้ไม่รู้จักเปลือกไม่รู้จักสะเก็ดไม่รู้จักกิ่งและใบแท้จริง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไปคว้าเอากิ่งและใบแล้วด้วยความปลื้มใจ อันนี้ก็คืออุปมาที่หนึ่ง กิ่งและใบแห่งพรหมจรรย์ ก็คือลาภสักการะนั่นเอง ประการที่สองเป็นสะเก็ด แห่งพรหมจรรย์ ภิกษุนั้นหรือว่ากุลบุตรนั้นออกจากเรือนบวชด้วยศรัทธา เห็นว่าถูกทุกข์ก็คือชาติชรามรณะ ครอบงำ ต้องการที่จะพ้นจากทุกข์ แล้วก็ออกบวช เมื่อบวชแล้วลาภสักการะเกิด แต่ว่าเขาคิดว่าเนี่ยไม่ใช่ สิ่งที่มุ่งหวัง ไม่ใช่จุดหมายปลายทางไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ บางทีบางครั้งเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทางไม่ใช่สิ่งที่มุ่งหวังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ แต่มันมีมากเกิน ใช่ไหมมีเยอะมีมาก แล้วมานะทิฏฐิต่างๆมันบังเกิดขึ้นมันบังทางเข้าไว้ มันก็เลยมองไม่เห็นมันมองเห็นแค่นี้ ก็มองเห็นแค่กิ่งและใบ มันก็เลยไปถือเอากิ่งและใบลากไป ก็ไปฝุ่นตลบไปเลยก็แล้วกัน ก็เข้าใจว่าได้ของดีมาแล้ว ก็เป็นไปได้ อย่างนี้ อันนี้ เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ แม้ลาภสักการะเกิด ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางยังไม่รู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการยังไม่สมหวังไม่สมความปรารถนาก็เลยไม่ดีใจยังไม่ปลื้มใจ แล้วเขาก็ไม่ไปข่มคนอื่นด้วยลาภสักการะที่มีหรือว่าชื่อเสียงที่มี เขาไม่มัวเมาไม่ลืมตัวไม่ประมาทก็บำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์ เมื่อบำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์แล้ว ผลปรากฏว่าเขามีความปลื้มใจแล้วก็รู้สึกสมหวังว่าเขาทำศีลให้บริบูรณ์แล้ว แล้วเขาก็มีมานะขึ้นมาตอนนี้ ว่าเขามีศีลที่เหนือกว่า เคร่งครัดกว่าอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ การรักษาศีลของเขาเนี่ยเคร่งครัด แต่เขาไม่เพ่งโทษตัวเอง พอเคร่งครัดแล้วเขาไปเพ่งโทษคนอื่นทีนี้เขาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า เราเคร่งครัดกว่า ไอ้ที่แยกเป็นสองนิกาย มหานิกายกับธรรมยุตเนี่ย ก็เขาเห็นว่ามหานิกายเนี่ย ไม่เคร่งครัด เขาเห็นว่าเป็นเณร เขาก็เลยคิดว่าเขาเหนือกว่าเขายอดเยี่ยมกว่า เขาก็เลยแยกนิกายออกไป นี่ข้อนี้ ก็เลยรวมกันไม่ได้ปัจจุบันนี้ก็มีมหานิกายกับธรรมยุต เขาไม่จับตัง เอาแค่นี้พอเนาะ เคยไปอยู่ มีเพื่อนสนิทเป็นธรรมยุต อยู่วัดดงแขเนี่ย กรุงเทพเคยไปอาศัยอยู่กับเพื่อนไปอยู่เป็นอาทิตย์ไปอยู่เป็นสัปดาห์ อันนั้นเดี๋ยวไปคุยหลังไมค์กันแล้วกันเนาะ อันตราย เขาทำศีลให้บริบูรณ์ เมื่อทำศีลให้บริบูรณ์ รักษาศีลอย่างเคร่งครัด คนอื่นนะเห็นว่าเขารักษาศีลเคร่งครัด แต่ในจิตของเขา เขาไม่ได้เพ่งโทษตัวเองแต่เขาไปเพ่งโทษคนอื่นว่าคนอื่นรักษาศีลไม่เคร่งครัดเท่าเขา เขาเหนือกว่าเขายอดเยี่ยมกว่า ด้านศีลเขาเคร่งครัดกว่า ถามว่าลาภสักการะสรรเสริญจะเกิดไหมก็เกิดอีกนั่นแหละ เขาจึง มัวเมา ประมาทแล้วก็ลืมตัว กับศีลที่เขารักษาอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อประมาทมัวเมา แล้วถือเอาแค่ศีลแค่นี้ ที่ต่อจากนี้ไปก็ไม่เกิดแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเขาพอใจแค่นี้เขายึดถือแค่นี้ ตถาคตตรัสว่าเนี่ยคือผู้ที่ยึดเอาสะเก็ดแห่งพรหมจรรย์ถึงความพอใจเนี่ยตถาคตใช้คำว่า ถึงความพอใจด้วยสะเก็ดเขาพอใจแค่นี้ กิ่งและใบก็เช่นเดียวกันเนี่ยเขาพอใจแค่นี้เขาพอใจด้วยกิ่งและใบแห่งพรหมจรรย์แค่นี้ อันนี้เป็นประการที่สองนะประการที่สองเป็นสะเก็ด ก็คือศีลนั่นเอง กิ่งและใบก็คือลาภสักการะแล้วก็สรรเสริญ สะเก็ดคือศีล ประการต่อมาบุคคลที่สามออกบวชด้วยศรัทธาเหมือนกันเห็นทุกข์ต้องการที่จะพ้นจากทุกข์เช่นเดียวกัน ก็ไม่มัวเมาในลาภสักการะ แล้วก็ไม่มัวเมาแล้วก็ไม่ยกตนข่มผู้อื่นด้วยศีล ไม่ยินดีแค่นั้น เขาก็เลยทำสมาธิให้เกิดขึ้น เมื่อเขามีสมาธิมีจิตที่ตั้งมั่นแล้ว เขาพอใจแค่นี้ เขาก็ไปมีมานะแล้วก็ไปเพ่งโทษคนอื่นว่าคนอื่นไม่มีสมาธิอย่างเขาจิตไม่ตั้งมั่นอย่างเขา เป็นภิกษุอื่นหรือว่าเป็นบุคคลอื่นนั้นจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตแปรผัน เขาทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้เกิดจริงแต่ว่าจิตของเขานั้นไปเพ่งโทษผู้อื่น ไปยกตนข่มผู้อื่น เมื่อเห็นว่าตัวเองเหนือกว่ายอดเยี่ยมกว่า เก่งกว่าสมบูรณ์กว่า จิตตั้งมั่นกว่าก็เลยมัวเมาลืมตัวแล้วก็ประมาท เขาก็ยินดีอยู่แค่นี้พอใจอยู่แค่นี้ แล้วก็ บางครั้งบางคราวบางทีก็ไปแนะนำสั่งสอน ผู้อื่นด้วยสมาธิแค่นี้แหละที่เขามีอยู่นี่แหละแล้วเขาก็ไม่ทำต่อ เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นผู้สอนแล้วเขาเหนือกว่าใครแล้ว เขายินดีแค่นี้พอใจแค่นี้ ตถาคตจึงตรัสว่าบุคคลผู้นี้ตถาคตเรียกว่า ผู้ยึดเอาเปลือกแห่งพรหมจรรย์และถึงความพอใจด้วยเปลือกแห่งพรหมจรรย์ พระสูตรนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ สามารถเทียบเคียงตัวเราเองได้เลยนะว่าตกลงเรา ต้องการแค่ไหน ปัจจุบันหรือในอนาคต เราต้องการแค่กิ่งและใบเราต้องการแค่สะเก็ดหรือเราต้องการแค่เปลือก เราต้องการแค่ไหนหรือเราได้แค่ไหนณปัจจุบันแล้วก็สามารถเทียบเคียงบุคคลอื่นได้ ไม่ได้เทียบเคียงเพื่อที่จะไปจับผิดเพื่อที่จะไปข่มเขา ที่จะไปมีมานะสำคัญตนแต่ เราจะรู้เลยว่าบุคคลผู้นี้ เขาได้อะไรไป แล้วเขายึดถืออะไรแล้วก็มีความยินดีพอใจในอะไร เราสาธยายมาหลายพระสูตรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจำได้นะ เราสามารถทรงจำคล่องปากขึ้นใจได้เนี่ย เรา ไม่จำเป็นต้องพกวัตถุมงคลก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญแต่ว่า ในพระสูตรต่างๆที่ตถาคตอุปมาเขาไว้ ยกตัวอย่างเช่นเราเห็นช้างหรือรูปช้าง ข้างหน้านี้ เราก็นึกถึงพระสูตรที่อุปมาด้วยรอยเท้าช้างก็คืออริยสัจสี่ รอยพระบาทของตถาคต สี่รอย มาในพระสูตร เราเห็นต้นไม้ ก็นึกถึงพระสูตรนี้ ว่าด้วยแก่นไม้ ไปเห็นกิ่งเห็นใบว่าอ๋อลาภสักการะ เห็นสะเก็ดอ๋อเนี่ยได้แค่ศีล เห็นเปลือกว่าอ๋ออันนี้ได้สมาธิ ถ้าจะเห็นกระพี้ต้องถากออกมานะว่าเอาแค่พอที่เห็นเนี่ยนะ แล้วก็รู้ว่าต้นไม้เนี่ยมีแก่นถ้าเอาแก่นไปก็ อันนี้เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์อะไรประมาณนี้ หรือเห็นน้ำเห็นภูเขา เห็นใบไม้ที่หล่น ก็นึกถึงคำสอนของพระตถาคตว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเราเปรียบเสมือนใบไม้ ที่เขาเก็บเขากวาดเขาไปเผาเขาไปทิ้ง ไม่รู้สึกว่าเป็น ของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราไม่รู้สึกว่าเขาเผาเราเขาทิ้งเรา เพราะฉะนั้นไปเจออะไรนึกถึงคำตถาคตสิ่งนั้น ชื่อว่าเป็น พระธรรมวินัยเป็นคำสอนของตถาคตเป็นองค์แทนได้หมดเลย แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้สาธยายคำตถาคตไม่ได้สดับคำตถาคต เขานึกถึงคำตถาคตไม่ได้เขาจึงต้องมีวัตถุมงคลติดตัวไป แต่เรามีวัตถุที่เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลอยู่ทุกที่ในโลกนี้ถ้าเราจำคำตถาคตได้ เพราะอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือ ยอดแห่งปาฏิหาริย์ทั้งหลาย จากสิ่งที่เราเห็นธรรมดาธรรมดาเป็นภูเขาธรรมดาเป็นต้นไม้ธรรมดาเป็น ต้นหญ้าเป็นใบไม้ธรรมดาอย่างเงี้ย เราก็เห็นเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์อันยอดเยี่ยม ก็คือเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องไปปลุกเสกด้วยซ้ำ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ไปเห็นสัตว์ทั้งหลายอะไร เราก็ นึกถึงคำตถาคต ไปเห็นสุนัข นึกถึงอะไร สุนัขขี้เรื้อนที่ไปอยู่ที่ไหนมันก็เกาอยู่ตลอด จำได้ไหมทารุณสูตร ตถาคตอุปมาไว้เหมือนสุนัขจิ้งจอกแก่ ไปอยู่ตรงไหนมันก็คัน ไปอยู่ตรงไหนมันก็เกาตลอด ไม่อยู่ไม่เป็นสุขเพราะอะไร เพราะ หมกมุ่นอยู่แต่ลาภสักการะสรรเสริญอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะฉะนั้นใครที่จำอุปมาเหล่านี้ได้ ไปไหนเห็นอะไรก็เป็นธรรมะหมดเลย ประมาณนี้เนาะ คุยให้ฟัง หรืออุปมาใน ฌานทั้งสี่ อุปมาในนิวรณ์ห้า ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออุปมาในขันธ์ห้า ถ้าใครจำได้ ก็มีทั้งน้ำฝน มีทั้งฟองน้ำ มีทั้งต้นกล้วย โอ้เยอะเลยนะ พยับแดด อย่างนี้ หรือเมฆฝนอย่างนี้ หรือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โอ้หมดเลยนะ รอบตัวหมดเลย ลองไปอ่านทบทวนแล้วก็ทรงจำให้ขึ้นใจเราจะ หันไปทางไหนเห็นอะไรก็เป็นธรรมะหมด ไปในครัวก็ธรรมะทั้งนั้นเลย ประมาณนี้เนาะ ประมาณ ประการต่อมา กระพี้แห่งพรหมจรรย์ เริ่มต้นเหมือนกันทั้งหมด จน มาถึงเรื่องของลาภสักการะ เป็นกิ่งและใบ ศีลเป็นสะเก็ด สมาธิ ก็คือเปลือก พอมาถึงกระพี้นี้ บุคคลผู้นี้ทำญาณทัศนะให้เกิด คำว่าญาณทัศนะที่นี้ในเชิงอรรถด้านล่างหน้า 345 เขาให้ความหมายว่าเป็นอภิญญาห้า อภิญญาห้าเนี่ยก็อยู่ในวิชาแปดนั่นแหละ แต่ว่า ยกเว้นอาสวัคยญาณ ข้อหนึ่งก็คือแสดงฤทธิ์ ข้อสองหูทิพย์ ข้อสามรู้วาระจิต ข้อสี่ระลึกชาติ ข้อห้าตาทิพย์ เขาได้แค่นี้ อันเนี้ยเป็น ในฝ่ายที่เป็นโลกิยะ หมายความว่า ผู้ที่ทำฌานทำสมบัติให้เกิด ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลก็สามารถทำ อภิญญาคือความรู้อันยิ่งห้าประการนี้ให้เกิดได้ เมื่อเขามี อภิญญาห้านี้แล้ว ซึ่งยังอยู่ในส่วนที่เป็นโลกิยะ ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล เขาก็ไปยกตนข่มผู้อื่น มีความมัวเมามีความประมาท คิดว่าตนเองนั้นมีญาณทัศนะอันยอดเยี่ยมเขาจึงปลื้มใจรู้สึกสมหวัง แล้วก็ มีความคิดเห็นว่าภิกษุอื่นหรือว่าคนอื่นนั้น ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีเหมือนเรา ลืมตัวมัวเมาแล้วก็ประมาท เขาถือเอาแค่นี้ แล้วก็ไม่ประพฤติปฏิบัติต่อไม่ปรารภความเพียรต่อ ตถาคตเรียกผู้นี้ว่าผู้ยึดเอากระพี้แห่งพรหมจรรย์ และถึงความพอใจด้วยกระพี้แห่งพรหมจรรย์ เพราะนั้นผู้ที่มีอภิญญาณปัจจุบันนี้ก็มีเยอะนะมีเยอะ เมื่อใดก็ตามที่พอใจแค่นี้หยุดอยู่แค่นี้ ก็อุปมาตามที่ตถาคตเรียกเอาไว้เลยว่าได้กระพี้แห่งพรหมจรรย์ ต่อไปก็คือแก่น อันนี้ ท่านใช้คำว่าอสมยวิโมกข์ ในที่นี้หมายถึงโลกุตตรธรรม9ประการหน้า347ด้านล่างที่เป็นเชิงอรรถ ก็คือมรรค4ผล4แล้วก็นิพพาน1นั่นเอง มรรค4ก็โสดาปัตติมรรคสกทาคามีมรรคอนาคามีมรรคแล้วก็อรหัตตมรรค สามัญญผล4ก็คือโสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามิผลแล้วก็อรหัตตผล รวมนิพพานอีกหนึ่งรวมเป็นโลกุตตรธรรม9อันนี้ตถาคตตรัสเลยว่าไม่พึงเสื่อมจากการ บรรลุ โลกุตตรธรรม9ประการบุคคลที่บรรลุหรือได้อย่างนี้แล้วไม่เสื่อม และจะไม่ยกตนข่มผู้อื่นไม่มัวเมาไม่ลืมตัวแล้วก็ไม่ประมาท อันนี้เป็นแก่นแห่งพรหมจรรย์นะ ซึ่งสรุปสุดท้ายหน้า348ตถาคตแสดงไว้ ว่าพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ รวม3อย่าง1คือพระศาสดา2คือพระธรรมวินัย3ก็คือพระสาวก หมายถึงพระอริยสาวกที่เป็นพระอรหันตขีณาสพ หรือจะเป็นพระธรรมวินัยก็ตาม หมายถึงว่าพรหมจรรย์ที่หมายถึงพระธรรมวินัยอย่างเดียว หรือรวมทั้งสามอย่างเป็นองค์ประกอบ มิใช่มีลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นอานิสงส์ ไม่ได้มีความสมบูรณ์แห่งศีลเป็นอานิสงส์เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ด้วยประโยคนี้ท่อนนี้ ก็น่าจะเป็นอีกความหมายหนึ่งในศีลพัตตปรามาส หมายความว่าบุคคลผู้นั้นยึดถือเพียงแค่ศีล ว่า เป็นไปเพื่อการ ถึงที่สุด ที่สุดทุกข์หรือที่สุดแห่งพรหมจรรย์ หรือปฏิบัติโดยไม่ได้เคร่งครัดในศีล อันนี้ก็ ให้ไว้หลายๆความหมายก็แล้วกัน ซึ่งในรัฐวินีตสูตรเราก็ทราบ ว่าศีลวิสุทธิเป็นรถผลัดที่หนึ่งซึ่งไม่สามารถจะทำให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ต้องส่งต่อไปที่จิตตวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งจิต มิใช่มีความสมบูรณ์แห่งสมาธิอันนี้ก็คือจิตตวิสุทธิ มิใช่มีญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ อันนี้เป็นญาณทัศนวิสุทธิเป็นวิสุทธิข้อที่7ก็ยังไม่ใช่อานิสงส์แต่มี การหลุดพ้น อันไม่กำเริบเป็นเป้าหมายเป็นอานิสงส์เป็นแก่นเป็นที่สุด อันนี้ข้อความต่างๆตรงกันในทุกพระสูตร เราจะได้รู้ว่าจุดหมายปลายทางหรือแก่นที่แท้จริงของ พระศาสนานั้นคืออะไร แก่นก็คือพรหมจรรย์นั้นมีเจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบเป็นแก่น ในพระพุทธศาสนาถ้าเขาถามเราก็จะได้ตอบได้ อธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาดีกว่าจะถึงเวลา 10:30 น.